มาที่อีกเหตุการณ์หนึ่งอยู่ดีๆมีช้างป่าบุกเป็นช้างป่าจากเขาใหญ่เดินเตะๆไปเตะๆมาแล้วรอบนี้เจอกับตานะฮะกำลังเคี้ยวกล้วยด้วยความอร่อยอร่อย
ค่ะ
ขนานแท้ฮะ
ไปทางนู้นพ่อไปทางนู้น ไปทางนู้นจ้า อย่ามาเลยนะ อย่ามาเลยนะพ่อนะ
ป๊าดเอาก้นต้นกล้วยไปโอ้
จ้าจะออกทางไหนอะไม่รู้อะ
โอ้ตรง
กลัวจะพังอีกอะสิพี่รั้ว
โอ้ยอย่าพังเด้อพ่อปู่พ่อเอ้ยย่างไปดีๆ
อืม ไปไปทางนู้นพ่อเอ้ยอย่าพังรั้วเลย
เอาเหล็กมาเมื่อสักครู่นี้อาจจะได้ยินเอาเหล็กมาคือไม่ใช่เอาเหล็กมาแทงนะฮะเอาเหล็กมาเนี่ยคือจะเคาะให้มันเกิดเสียงดังเสียงดังจะได้ไล่เจ้าช้างตัวนี้ไปเขาชื่อช้างชื่อว่าเจ้างาเบี่ยงงาเบี่ยงเนี่ยเป็นช้างป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อายุประมาณสักยี่สิบหกปีเห็นจะได้และพื้นที่หากินของเขาเดินเตร่ไปทั่วเลยข้ามอำเภอเวลาช้างเดินหากินไม่ใช่เดินแค่หมู่บ้านฮะเดินข้ามอำเภอบางทีข้ามจังหวัดได้เลยทีเดียวรอบนี้เดินหากินแถวแถวรอยต่อตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวก็ข้ามไปโป่งตาลองอำเภอปากช่องเดินมาเดินไปแบบนี้แต่ว่ารอบนี้เจ้าของบ้านเขาแหมแจ็คพอตพอดีเจ้าช้างตัวนี้เนี่ยบุกเข้ามาเจ้าของบ้านก็พยายามจะพูดอย่าใช้คำว่าพูดเลยใช้คำว่าอ้อนวอนเขาดีกว่าอ้อนวอนเจ้างาเบี่ยงให้ออกไปเสียทีเฮ้ยทำไมดูสรีระเขาแปลกๆเขาข้ามรั้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้เขาข้ามสแลนนะเขาข้ามรั้วเขาข้ามสแลนแล้วเข้าไปกินกล้วยอ่ะกำลังเคี้ยวกล้วยอย่างอร่อยอร่อยเลยคุณนาทิพย์ทรัพย์มีชัยอายุห้าสิบสองปีก็พยายามพูดจาดีๆหวานล้อมดีๆให้ไปทางนู้นไปทางนู้นอ้าวเฮ้ยมันฟังที่ไหนแล้วมันพุ่งมาหาทางเนี้ยทางที่มีเสียงต้องปิดประตูกั้นหายใจเพื่ออะไรดูหนังผีเยอะไปเปล่ากั้นหายใจเผื่อมันจะไม่ได้ยินแล้วมันก็ค่อยเดินไปฮะหน่วยนาดไปเรื่อยๆแต่ว่าติดปลายนวมติดปลายงวง
อืม
เอากล้วยติดปลายงวงเอากลับไปกินในป่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะมีแก๊งแก๊งช้างป่าจากเขาใหญ่มีประมาณสักหกเจ็ดตัวเห็นจะได้งาเบี่ยงมีมีทั้งงาเบี่ยงมีทั้งงาบิ่นมีเจ้าอ้อนเจ้าเบี่ยงเล็กเจ้าดื้อเจ้าขี้ดื้อมีหมดเลยอันนี้คือตอนที่ออกมาไกลนะออกมาไกลยังแวะไล่อ้อยไล่สับปะรดของชาวบ้านอีกเจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยๆไล่มันไปไล่มันกลับไปเชื่อไหม
ค่ะ โอ๊ย ยังไม่อิ่ม
ไม่เชื่อ
ต้องพูดเพราะๆหรือเปล่าเมื่อวานนี้ยังต้องเรียกคุณพายสาริกา
พูดเพราะๆด้วย ทุก ทุกรูปแบบแล้ว
คุณช้างคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกพ่อเอ้ยเรียกหมดแล้วนะฮะสุดท้าย
อ้อนๆนะ
เออ
แล้วคือมันไม่ได้ฟังแต่มันกินจนอิ่มเรียบร้อยแล้วมันก็เอาติดปลายงวงค่อยๆกลับเข้าป่าไปนะครับเหตุการณ์นี้เอ้ยทำไมเรียกว่างาเบี่ยงอะ
เออ
เนื่องจากงาโดยปกติแล้วมันจะเชิดขึ้นข้างบนมันจะโง้งขึ้นข้างบนนะฮะแต่ว่ารอบนี้ข้างหนึ่งมันโง้งบนอีกข้างหนึ่งมันโง้งล่างเลยเรียกเจ้าตัวนี้ว่าเป็นช้างชื่อว่าเจ้างาเบี่ยงนะครับบุกออกมากินพวกพืชผักผลไม้ที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้อีกทีหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม